ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง สิบหก สิงหาคม โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม เราไปชมกันเลยนะท่านนี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันสามชุดนะแบ่งปันสามชุดเป็นแนวทาง ก็แบ่งปัน ชุด สามหก หนึ่งหกสองหก สามหก หนึ่งหก สองหกนะ ก็แบ่งปันสามชุดเป็นแนวทาง ก็ ชุมต่อกัน ใบนี้ครับท่าน สิบล่าง แบบหกตัว สิบล่าง แบบหกตัวนะ แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้า เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้ว แปดหกห้า แปดหกห้าศูนย์เก้าสาม เบ่งปันหกตัว ดับสี่ตัว ก็นับจากฝั่งขวาไปซ้ายหกตัวนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่าน ผ่านสี่ ผ่านสอง ผ่านแปด ผ่านสาม ผ่านสองนะ แนวทางสิบล่าง ต่อไปครับท่านใบนี้นะ แนวทางร้อยสิบหน่วย แบ่งปันแนวทางดับร้อย สิบหน่วยนะ แบ่งปัน เบ่งปันดับห้านะ เบ่งปันดับห้าตัวเดียว ในทางที่แล้วก็ ดับสองผ่าน ในทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับห้า ดับห้าตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากนะแนวทางที่แบ่งปันต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็ท่าน เศรษฐา แบ่งปัน เป็กห้าเป็กศูนย์เป็กหกแปดแปดห้าศูนย์ห้าสามห้าเก้าเก้าหก เก้าศูนย์ห้าหก เป็กห้าศูนย์เก้าสามห้าศูนย์ห้าเก้าเก้าห้าหก ตามด้วยเก้าเป็กห้านะตามด้วยเก้าเป็กแล้วก็ห้า ก็แบ่งปันหลายชุดนะเศรษฐาเศรษฐา เจ้าของแนวทาง เราไปชมก่อน ชวนกันต่อเลยนะท่านวิ วิ ครับท่าน วิก็ แบ่งปัน แปดรองหกกับสาม คู่ตด บนเป็กหกเป็กสามหกสามเป็กสี่ และก็ล่างเจ็ดรองสองแปด คู่ล่าง เจ็ด สอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดแปดสอง ก็ขอบคุณมากครับท่านขอบคุณแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจนะ ไปต่อกันนะชมต่อนะใบนี้ สิบหน่วยล่างสิบหน่วยล่างดาบนะ เบ่งปันดับ ดับห้า ดับห้าตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็ดับเจ็ด ผ่านนะ แนวทางที่แล้วก็ดับเจ็ดผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับห้านะดับห้า ดับสี่ก็ผ่านดับหกก็ผ่านดับห้าดับห้าผ่าน ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับ ดับล่าง ต่อไป ใบนี้ครับ แบ่งปันแนวทางดับล่างหลวงปู่ชายนะ หลวงปู่ชาย ท่านก็แบ่งปันดับตัวเดียวนะ ดับ ดับตัวเดียวห้านะ หลวงปู่ชายเจ้าของแนวทางนะ แบ่งปันดับห้า ตัวเดียวเป็นแนวทาง ยังไงก็ ขอบคุณอย่างมากนะ ขอบคุณจริงๆต่อไปครับท่านผู้ชมนะใบนี้นะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางร้อยสิบหน่วย เบ่งปันดาบนะท่านดาบนะ ดาบเต็มนะดาบเต็มร้อยสิบหน่วย ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดาบเต็ม ดาบเต็มสี่นะ ดาบเต็มสี่ ก็แนวทางที่แล้วก็ดาบเต็มหกผ่านนะ ก็แนวทางที่แล้วก็เต็มห้านะดาบเต็มหก แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดาบเต็มสี่เป็นแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณอีกหนึ่งแนวทางด้วยนะท่าน ต่อไปครับใบนี้ หลวงปู่ชายดับหน่วยบน ก็แบ่งปันดับ ดับ ดับ หกตัวเดียวนะดับหกนะ ดับหกนะ ดับหกตัวเดียว ก็เป็นแนวทางดับหน่วยบนนะท่านผู้ชม ก็แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางที่แล้วก็ดับสี่นะท่านนะดับสี่ ดับสี่สรุปก็ผ่านนะ ดับหน่อยนะ ดับหน่วย สรุปแล้วผ่าน ผ่านผ่านนะท่านนี้ใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ ดับหกตัวเดียว ก็ขอบคุณมากไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ดับหน่วยล่าง ดับหนึ่งนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะท่านผู้ชม แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันดับหนึ่ง สรุปแล้วก็ดับพันดับพัน ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ ดับเจ็ด หลวงปู่ชาย หลวงปู่ชายเจ้าของแนวทางนะ แบ่งปันดับเจ็ดนะดับเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว ดับหน่อยนะ ก็ขอบคุณมากท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่านขอบคุณจริงๆนะไปต่อการใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ขอกดฝันนะขอกดฝัน ท่านนี้ก็แบ่งปัน สองตัวบนนะสองบนนะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แบ่งปันรวมเก้าชุดนะเก้าชุด สองตัวบอนะสองตัวบอ ขอกดฝันเนาะท่านนี้ ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับ สิบหน่วยล่าง ดับ อดีตผ่านนะท่านผู้ชม อดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับดับตัวใดนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปานดับ ดับแปดนะ ดับแปดตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็ดับเจ็ด ก็ผ่านนะ สองหนึ่งผ่านแปดเก้าผ่านสามหนึ่งผ่านนะ ก็ เป็นแนวทางดับล่าง ต่อไปครับ อัก แนวทางดับล่าง เบ่งปันแนวทางที่แล้วดับหนึ่งนะ แนวทางที่แล้วดับหนึ่งสี่หกนะสี่หกผ่านนะ ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันดับสี่ ดับสี่ แบ่งปันดับสี่นะดับดับล่างนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมาก ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วยนะ ก็ เป็นแนวทางอัก ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้นะก็ แนวทางดับ สิบหน่วยร้อยสิบหน่วยนะท่าน ก็ดับเต็มนะดับเต็มนะ อดีตผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี่ก็ เบ่งปันนะดับ ดับเต้นแปด ดับเต้นแปดนะ เดี๋ยวท่านที่แล้วก็ดับเต็มหนึ่ง ผ่านนะ เดี๋ยวท่านที่แล้วก็เต็มห้านะ ท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆแต่ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางสายทหาร แบ่งปันเก้าห้าสาม และก็ เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสอง เก้าห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าเจ็ด ห้าเก้าล่างแปดสอง แปดสามแปดห้าแปดเจ็ด และก็ชุดเก้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้า ก็ ขอบคุณนะขอบคุณอย่างมากนะ ต่อไปครับท่านใบนี้ เป็นอีกหนึ่งแนวทางดับหน่วยบนนะหลวงปู่ชาย ก็ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน ดับสองนะดับตัวเดียวสอง แนวทางที่แล้วก็ดับสอง นะ แนวทางที่แล้วก็ดับสองผ่านนะ ดับผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสองนะ ดับสอง ก็เป็น แนวทางดับหน่วยบนนะดับหน่วยบน ตัวเดียว ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็โดยพลัง แบ่งปัน สามสี่เจ็ด สามเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าสอง และก็ เจ็ดสองเก้าแปดเก้าสอง แปดสองเก้า และก็แบ่งปันชุด เจ็ดสี่หนึ่งห้า หนึ่งเก้าสองเก้านะ เจ็ดสี่หนึ่งห้า หนึ่งเก้าสองเก้า ก็ ขอบคุณอย่างแรงเลยนะ โดยพารางเจ้าของแนวทาง ใบนี้ครับ สิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่าง แบบ แบบ หกตัวนะเต็มนะ ก็เป็นแนวทางเต็มสิบหน่วยล่าง จากฝั่งซ้าย จากฝั่งซ้ายไปขวาหกตัวหกแต้ม ก็แบ่งปันเต็มหนึ่งเต็มสาม เต็มหกเต็มเจ็ดเต็มศูนย์เต็มสองนะ แบ่งปันหกตัวหกแต้ม สองศูนย์เจ็ดหกสามหนึ่งในทันที่แล้วก็ผ่านแต้มศูนย์ สี่หก เต็มสามผ่านเต็มเจ็ดก็ผ่านนะท่านเต็มสี่ เต็มหกนะ แนวทางเต็ม หกตัวหกเต็ม ดับสี่ตัว สี่แต้ม ก็ขอบคุณ จริงๆนะขอบคุณมาก ต่อไปครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็ แนวทาน ใบนี้ก็แนวทาน ดับแต้มร้อยสิบหน่วยบน ก็แบ่งปันดับแต้ม เต็มสาม แบ่งปันดับเต็มสามนะอดีตผ่าน แนวทางที่แล้วก็ดับเต็มหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ดับเต็มสาม ก็ดับเต็มสิบหน่วยนะ เต็มร้อยสิบหน่วยนะ ดับเต็มนะ ดับเต็มร้อยสิบหน่วย ก็ดับสามตัวเดียวต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยแบบ สี่ตัวนะ หลักหน่วยแบบสี่ตัว แนวทางที่ผ่านมาก็ ผ่านนะผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สองห้าแปดเก้า สองห้าแปดเก้านะ แบ่งปัน สี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากเลย ในทันที่แล้วแปดหนึ่งสี่ห้าพันหนึ่งนะพันหนึ่ง ในทันใหม่นี้ก็ แบ่งปันสองห้าแปดเก้าต่อไปใบนี้ครับ อีกหนึ่งแนวทางหลักหน่วย บนนะ ก็แบ่งปัน แนวทางที่แล้วศูนย์ หนึ่ง สองพันหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ครับหก เจ็ดแปดนะหก เจ็ดแปด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ครับท่าน แนวทางหลักน้อยนะ ต่อไปครับใบนี้สิบล่างสิบล่างแบบสามตัวคลิปหน้าจอได้นะ ท่านก็แบ่งปันแนวทางที่ประพันธ์มาก็พัน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันนะสี่ห้าหก แบ่งปันสี่แบ่งปันห้าแบ่งปันหกนะแบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน สอง สาม สี่นะผ่านสี่นะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านสี่หลักสิบล่าง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่ห้าหก แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้สิบล่างแบบห้าตัว สิบล่างแบบห้าตัวอดีตผ่านนะอดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า หกนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าตัวแนวทางที่แล้วก็ผ่านสี่ สอง หนึ่งก็ผ่านสอง แปด เก้าผ่านแปด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันที่สอง สาม สี่ ห้า หกนะ แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้นะ ใบนี้จับคู่ จับคู่สองตัว จับคู่สองตัว บน แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมแนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน ศูนย์หนึ่ง นะศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สี่ จับคู่นะจับคู่ก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่นะ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสี่นะสี่คู่นะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ เดี๋ยวท่านที่แล้วก็ผ่านนะท่าน สี่หนึ่งกลับตัวด้วยนะ แนวทางชุดสองตัว ต่อไปครับใบนี้แนวทางสิบบนแบบห้าตัว แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันแปดเก้าเจ็ดห้าสี่ แปดเก้าเจ็ดห้าสี่ในทันที่แล้วก็ผ่านสี่ ผ่านสามผ่านศูนย์นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะประมาณนี้ก่อน เราก็เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม